ก็มีภาพของการทำบุญ
อ่าใช่
นะครับมีภาพของการทำบุญ นะแล้วก็มีคำอวยพรต่างๆของ รวมทั้งคุณอภิสิทธิ์ด้วย
ครับ
นะคุณอภิสิทธิ์ก็บอกทำเพื่อประชาชนอะไรเงี้ยนะก็เมื่อ
อืม
อืม
วานดูไม่ได้มีน้ำเสียงการแขวะ
ครับ
ซึ่งผิดไปจากทุกครั้ง
ก็เป็นการอวยพรในรายการฟ้าวันใหม่เลยนะฮะทางบลูสกาย
ครับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพ
ฮะ
ที่จัดที่บ้าน
ครับ
นะครับปกติแล้วเนี่ยนายกไม่ค่อยจะให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพในบ้านขนาดนี้นะฮะ
ครับ
นี่ก็ถือเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่
ฮะ
สื่อมวลชนได้เข้าไปบันทึกภาพ พิธีในบ้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีพระสงฆ์นะครับเดินทางมา ให้ท่านนายกแล้วก็เก้ารูปตักบาตร
9 รูป ครับก็ดูสบายๆนะฮะ
ที่บ้านนะครับ สบายๆนะครับ
น้องไปก็ทำเปียโนกระดาษให้
อ่าใช่ครับ
อืม
สื่อก็ไปเล่นเรื่องน้องไปฮะเพราะว่ามุมของครอบครัวคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังแน่นแฟ้นก็ดี
ครับเดี๋ยวเรามีเสียงน้องไปด้วยไปฟังไหมครับว่าน้องไปอวยพรท่านนายกรัฐมนตรีว่าอย่างไรกันบ้าง
ครับ
เพราะว่า คือยังไม่มีเพลง ที่
ทำนานไหมคะกว่าจะเสร็จ
ก็2-3 ชั่วโมงครับ
โอ้คุณแม่ทราบไหมครับว่าแอบทำไว้ให้
ไม่ครับ
เขียนอะไรไว้ให้คุณแม่ครับในเปียโน
เขียนอะไรลูก
ก็ขอให้คุณแม่มี ขอให้คุณแม่ มีความสุขครับแล้วก็ขอให้คุณแม่สวยเป็นสาว2,000 ปีครับ
โอ้
แล้วก็ขอ แต่ ขอ
โชว์กระดาษที่เขียนให้คุณแม่ได้ไหมคะ
คุณแม่อยาก
นี่ไงลูก
คือแล้วขอ
โชว์พี่ดูที่นี่เขาเขียนอยู่ในนี้
แล้วก็ขอให้คุณแม่ บริหารบ้านเมืองได้ราบรื่นตลอดครับ
อื
อยู่ครบ 4 ปีเลยป่ะคะ
ม นี่คุณแม่มีสุขภาพด
โอ้ยมีเป็นสมุดเลย
ี คุณแม่
<laughs>
นี่
แม่ปลื้มไหม
<laughs> ปลื้มค่ะภูมิใจค่ะได้ไหมลูกภูมิใจลูกทำให้แม่ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ
ก็เป็นเปียโนกระดาษที่น้องไปป์ทำให้นะครับเป็นมุมครอบครัวที่เราได้เห็นกันจากครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ช่วง
ครับ ครับ
สายๆก็มีข้าราชการ บุคคลต่างๆที่อยู่ในแวดวงก็เอากระเช้าดอกไม้ไปให้ที่ทำเนียบแล้วก็ตอนสัก4 โมงเย็นนะครับก็เปิดบ้านพิษณุโลก ให้คนสนิทไปอวยพรที่นั่น
อืม
ครับ
ก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ